ไปเด้อค่ะพี่น้อง มาขอพรจากเจ้าพ่อหลักเมือง ตอนเช้าโอ้แดดคักแดดดีแท้เนาะ แดดโพดแดดเหลือแท้ เบิ่งดอกไม้ก็งามโพดโอ้ยฮ้อนแดด ฮ้อนโพดฮ้อนโพ เทศบาล เทศบาลหน่อยเทศบาล เทศบาลจังหวัด โอ้ ไปถ่ายดอกไม้จักบาทกันเด้อแกเอ้ย แกถ่ายดอกไม้จักบาทก็งามโพดงามโพ นั่งถ่ายอยู่นั่นละแดดแห้ง แดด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  หอมกัน ฮ้อน โอ้ยฮ้อนให้ สวนดอกไม้เพิ่นงามหลาย โอ้ยมาบ่ทันดอกจาน ดอกจานหล่นเบิดละพุ่น ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปาย ขอพรนำเพิ่น ฮ้อนแดดฮ้อนแดด ดอกอันนี้มันงามแต่เลย ดอกลีลาวดี ลีลาวดีตัวขนาดเอา ฮ้อนฮ้อนเขาฮ้อนกัน ย้อนแสงพี่น้องมันย้อนแสง อุ้ยหอมหวนๆอยู่ เอาไหว้ค่ะพี่น้องไหว้ขอพรน้ำเพิ่น เจ้าพ่อหลักเมืองอยู่เมืองอุดร ใจดีหลาย ขอพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบผลสำเร็จ ขี่ใส่หัวกันเด้อนกเอ้ย ไต่ห่มฮ้อนแห้ง